ทำไมเธอไม่อยู่ในที่นั้นล่ะ ภิกษุทั้งหลายก็บอกว่ามันน่ากลัวมากครับ มันมี สิ่งที่เห็นต่างๆเนี่ยทั้งผีหัวขาดก็ดีทั้งมีเสียงอมนุษย์ก็ดีเนี่ย ผมอยู่ไม่ไหว ว่าจะขอกลับมาพักอยู่ที่สำนักที่นี่แหละ นี่พระศาสนาก็บอก เธอสมควรอยู่ที่นั่นแหละ ภิกษุก็บอกว่าไม่อาจอยู่ได้พระเจ้าค่ะเนี่ย ก็เพราะเธอไม่มีอาวุธ ดังนั้น ถ้าเธอเอาอาวุธไปเนี่ย เธอก็จะอยู่ได้นี่ภิกษุก็ถามว่าอาวุธชนิดนั้นคืออะไร องค์พระศาสดาก็เลยให้อาวุธก็คือบท เมตตาสูตรที่ลองไปเปิดดูนะเมตตาจะสัพพโลกัสมิงเนี่ย ก็ว่าง่ายๆแหละก็คือการที่เรามีจิตเมตตาเนี่ยแผ่บุญออกไปตลอดเนี่ยให้ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณเนี่ย ทั้งเทพ